หากเพื่อนๆชอบใจคลิป 1 บาทปะทะ 1 ล้านบาท แต่ไม่ได้กด Subscribe ผมขอให้ทุกคนนะครับช่วยกันกด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผมเพราะคนที่ชอบดูแต่ไม่กด Subscribe มากกว่า 60% ขอทุกคนช่วยกด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผมและก่อนที่ดูคลิปวิดีโอนี้ลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับผมและลืมกดลูกกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดการลงคลิปใหม่ถ้าทำหมดแล้วก็รับชมคลิปได้เลยครับผม โอ้ย เอากี่โมงกี่ยามเนี่ยเอ้ย นี่ตอนบ่ายเนี่ยโอ้ย ไปกินก๋วยเตี๋ยวตามแม่ลำดวนดีกว่าเฮ้ยน่าจะอร่อย ตาลิก ตาลิก เอา ตาลิกเนี่ยวะเนี่ย ตาลิก โอ้ยจะขอตังค์ซื้อก๋วยเตี๋ยวหน่อย เฮ้ย กี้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 อะไรกี้กี้อุ้ยอุ้ยตายเว้ยกี้โอ้ ใครวะ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย แผงวงจรอะไรเนี่ย ไรเดอร์ อะไรไรดงไรเดอร์บ้าเปล่า เฮ้ยแต่ก็ช่างเถอะ เอาละจะไปยืมกูตังดีกว่ากูตังไปติดไว้ก่อนเนี่ยกินก๋วยเตี๋ยวติดไว้ก่อนเอ๊ะร้านก๋วยเตี๋ยวไหนวะ เฮ้ยทางนี้ปะเนี่ย เอ๊ะไหนวะร้านก๋วยเตี๋ยว ในทางนี้มั้ง เฮ้ยแต่เฮ้ย เราไม่ได้กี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 ้เฮ้ยอะไรเนี่ยกี้กี้เลยเนี่ยเฮ้ยน่ากลัวเลยเฮ้ยไม่อยู่เลย อย่าบอกว่ามันจะมาคอหมู่บ้านเนี่ยเฮ้ยเอาไงเฮ้ย เฮ้ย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 อย่าไหมผมโอ้โหทำไรหมดเลยเฮ้ย ต้องรีบกลับไปหาตาลิกเลย ตาลิกโอ้โห โอ้โหฟักแซก โอเคเฮ้ยอึ๊บ ตาลิก อยู่ไหนเนี่ย ลิกไม่หลานเลย ลุงอยู่ข้างล่างโอ้ยข้างล่างโอ้โหอยู่เต็มเลย เบลอลงมาสิโอ้นั่นนะฮะเฮ้ย อะไรอ่ะเอ้ย เฮ้ยอันนี้ห้องอะไรเนี่ยเบลอนี่มันห้อง ของลุงหลานเลยเบลอ โอ้ยช่วงนี้กินหนักหน่อยเฮ้ยลุงผมเจอลุงผมเจออันเนี้ยลุงอันเนี้ยอันนู้น อะไรเบลอโอ้ยข้างนอกอะไรช่างแม่งมันสอนมันเฮ้ยลุงสอนนี่มันไอพวกกิกกี้มันจะทำลายโลกเนี้ย กิกเบลอกิกกี้อะไรไม่รู้จักเบลอ กินเหล้าเห็นทั้งวันเลยมันไม่ใช่เหล้านะหลานเอ้ยมันเรียกว่า วิทยาศาสตร์วิทยาศาสตร์บ้าอะไรอ่ะแล้วนี่ใครเนี่ยอ๋ออันนั้นชื่ออะไรอะมอมออย่างเออช่างเถอะแต่แล้วผมจะสู้ไงอ่ะผม ต้องปกป้องบ้านนี้ ลัสลาน่ะเอิร์ธน่ะเบลอ ต่อยลัสลาบ้าอะไรอ่ะ หมู่บ้านผมไปซื้อก๋วยเตี๋ยว ป้าลำดวนต้องก๋วยเตี๋ยวป้าลำดวนอร่อยมากนะ เบลอมันก็อร่อยเหมือนกันนะ เอิร์ธนะแต่ว่า ตาขี้เกียจอะขี้เกียจอะไรนี่ชุดก่อนนะผมยืมนั้นเฮ้ยแกใส่ไม่ได้เว้ย ใส่ได้นะฮึบฮึบฮึบนี่แน่ โหชุดเกาะเท่มากอะไรเนี่ยเฮ้ยเป็นเรื่องใช่ไหม เอาล่ะนี่คือชุดเกราะของชุดเกราะยอดมนุษย์ที่ลุงสร้างขึ้นมานะเฮ้ยนี่ก็แจมดิผมก็สามารถไปต่อสู้ได้ดิมันก็ใช่นะเบรอแต่ว่านะอย่าไปใช้มันเกินแล้วกันนะทำไมอ่ะของมันแพงไม่สนนะฮึบนี่แน่ หลีกทางไปมอร์ตี้นี่แน่ฮึบ เดี๋ยวก่อนลุงเบรอ คอยเจออะไรไหมฉันได้นะได้ได้เฮ้ยชุดเกราะนี่มันยอดมนุษย์นะเนี่ย ชุดเกราะเต็มด้วยพลังเลยเนี่ยฮึบพลังอุ้ย แต่ขอทั้งหมัดดิ ไหนไอ้พวกกิกกี้ไหนกิกกี้ซ้ายขวาไม่มีไหนกิกกี้เดี๋ยววะกิกกี้ ไหนวะทางนี้เลยเยอะๆนี้ใช่เลย กิกกี้เอา หายสงสัยจะกลัวเราเฮ้ บอกแล้วก็จวกไม่เชื่อไม่กลัวเว้ยหน้าไหนก็ไม่กลัวแต่โอ้โหเต็มเลยมาดิครับนี่แน่เฮ้ยกิกกี้ทำร้ายชาวบ้านเหรอไม่ให้ทำลายเว้ย เย้ยมาดิเฮ้ยมาดิมาดิเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอย่าโอ้ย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 มาเยอะแต่มาเยอะก็ไม่กลัวนี่เนี่ยเฮ้ยหนึ่งตัวหนึ่งตัวเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ยเยอะมาเยอะไม่กลัวมาแต่มาได้แต่มาเยอะโอ้ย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  เฮ้ยนี่เนี่ยเอ้ย เอาเชี่ยไม่ใช่พีตีนะเอ้ยอีลุงไอ้ตะลิกเฮ้ยขอบ เฮ้ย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 โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้ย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 ชุดเกราะมันเจ้ามาดูนี่ไงโอ้ยยอดหรือบ้าอะไรจะตายโอ้ยโอ้ยอย่านะเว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 ้ยโอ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 ้ยไม่อยู่แล้วโอ้ยเก็บของก่อนของก่อนของนี่เฮ้ยอะไรเนี่ยใช้ไปก่อนเฮ้ย มาดิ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  เฮ้ยเฮ้ยมาดิครับอย่าแต่อย่ามาเยอะผมกลัวโอ้โหเฮ้ยเก็บของก่อนอันนี้ให้ตะลิกได้แล้วก็ตอนนั้นอัพเก็บความสามารถได้นะเนี่ยแต่วันนี้ต้องสู้ก่อนสู้ก่อนสู้ก่อนเฮ้ยเฮ้ยอย่าเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้ยโอเคเริ่มตายเออฮึบโอ้ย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 ชุดเกาะโอ้ยโอ้ยโอ้ยชุดเกาะจะพังแล้วโอ้ยจะพังตัวจะพังก่อนเนี่ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ย มาสุดท้ายเลยสักหมัดไหมนี่ใหญ่ สักหมัดไหมสักหมัดไหม เฮ้อ อะไรเนี่ยโอ้โหแผงแล้วเนี่ยไรเดอร์เหรอ ก็คือไรเดอร์เนี่ยไรเดอร์ G3 รู้สึกมันคุ้นๆเหมือนกระสอบทรายก็ทั้งนะเอาละ ตอนนี้น่าจะกำจัดได้ส่วนหนึ่งนะถ้าเราเอาชิ้นส่วนนี้ไปให้กับ คุณลุงตาลิกแล้วก็โอ้โห ตาลุงเรื่องตาลุงตาลิกเนี่ยเอ้ย เอาละให้หมดดีกว่าใหญ่คนเดียวไม่กลัวแต่กลัวมาเยอะเยอะเยอะนี่เลยเฮ้ไม่กลัวแต่กลัวมาเยอะ เฮ้ยเอาละ ไปหาตาลิกดีกว่าตาลิก ตาลิก อยู่ไหนเนี่ยนี่ป่ะเออ ส่งเสียงแต่เช้าเลยเบลอเฮ้ยลุง ผมเนี่ยครับจะได้ลุง เรื่องของแกสิ นี่เมาแต่เช้าเลย เฮ้ยโอเคผมขอคืนนะครับ ไม่ต้องคืนหรอกเบลอทำไมอ่ะ ส่งชุดก่อนเนี่ยมาได้ ตอนนี้ผมมีของมากมายเนี่ยมีอะไรไม่รู้เนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยสบายแล้ว สบายหมายคือ เอาไปขายเดี๋ยวสบายมีข้าวแล้วใช่ลุงก็ไม่ใช่ ผมนึกว่าลุงใช่เอามาอัปเกรดชุดเกราะซะหน่อย นี่ลุงนี่ ไว้ใจฉันได้เลยระหว่างนี้ก็ไปหาข้าวกินรอนะแต่มันจะไม่มาลุง ก็แค่พวกกีกี้มันไม่ใช่บอสหน่อยอ๋อ ก็แค่พวกกีกี้ นี่ไม่ใช่บอสเหรอ มันจะไม่ใช่ยังไงหลานรัก งั้นเดี๋ยวรอสักครู่เดี๋ยวลุงจะให้ของดีๆนะเบลอ โอเค ของดีๆก็มา ว่าแต่ว่าก๋วยเตี๋ยวป้าจอยปิดแล้วมั้งเนี่ยเฮ้ยเอาละ ปิดกินตอนนี้ดีกว่า เฮ้ยหิวข้าว
2,000 years later.
เฮ้ย ใครเป็นคนฆ่ากีกี้ของฉัน ฉันจะฆ่าไปหมดเลย เอาละพวกแกจะรับความตายซะ ตายซะตายอีแนะตายซะนี่ตายซะ ไม่มีใครหยุดฉันได้ แม้แต่พวกมาสไรเดอร์ก็ตาม ตายซะตายนี่แนะ
ก๋วยเตี๋ยวป้าจอยอะไรจังเลยเฮ้ยสั่ง4ถ้วยติดเขาไว้ตั้ง200โอ้ยค่อยจ่ายกันเฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยช่วยได้ครับมีคนทะเลาะกัน อะไรเนี่ยเฮ้ย ใครทะเลาะกันอ่ะเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น เฮ้ยมีคนไล่ฆ่าผมเต็มเลยช่วยผมด้วย เฮ้ยอะไรเนี่ย คาเมนไรเดอร์อะไรเนี่ยเฮ้ย ตะลิกตะลิกตะลิก ตะลิกเฮ้ยไหนอะตะลิก เข้าก่อนเข้าก่อนโอ้โห อะไรโอ้โหคนมันจะได้ขี้เลย ตะลิกตะลิกคือข้างนอกข้างนอกเฮ้ยอะไรข้างนอกไม่สนใจโอ้ตะลิกช่วยผมหน่อยผมต้องการคนช่วยเหลือเนี่ยโอ้ยกินแต่ประจำ โอ้ย ขอกินมั่งดิไม่ได้ไม่ได้ลุงหาลุงให้ผมจะเดี๋ยวผมจะให้กินอะไรก๋วยเตี๋ยวป้าจอย โอ้สรุปป้าจอยเลยป้าลำดวนโอ้ป้าเอาสองอ่ะอะไรก็ได้ลุงลิก เข้าไปในห้องนี้เดี๋ยวแกได้พลังที่ยิ่งใหญ่เบลอฉันอุตส่าห์ช่วยก่อนทุกอย่างลงเลยนะไหนก๋วยเตี๋ยวป้าจอยโอ้ยเบลอไม่ต้องเลยเอาไปกิน โอเคแล้วฮึบ เฮ้ย ชุดเกาะเฮ้ย แกใส่ได้แค่ชุดเกาะเดียวนะเข้าใจไหมเบลอ หาชุดเกาะได้ตัวเดียวโอ้ย รวมทุกอย่างเนี่ยชุดเกาะเนี่ย ดูชมพูดีฮึบ ฮึบ เหลือแค่อย่างเดียว หมัวโอเคฮึบ ฮ่อ อะไรเนี่ย ดีเคทเหรอเบลอดีเคทเรื่องดีๆนี่ โอเคเนี่ยโอ้ยเลยเนี่ย แกสามารถเปลี่ยนในทุกการนะทุกการเหรอเฮ้ยโอ้ยยังไงก็แจ่มดิ มันก็จริงที่แจ่มนะแต่แกต้องเลือกดีๆนะเบลอ อ๋องั้นเหรอ มีแค่นี้ไม่ต้องกลัวแล้ว เอาละ มีอะไรบ้างเนี่ยดิเคดคูกะอากิโตะริวคิไฟเบรดฮิบิกิขบวนเลยเยอะเลยเอาละ ฮึบมีดาบพร้อมแล้วมาไม่กลัวแล้วเว้ยฮึบ เอาละเฮ้ย เอาเลยต้องไปหาก่อน หาร่างเฮ้ยคาบุโตะน่าจะดีน่าจะเร็วแล้ว เอาละลองเปลี่ยนร่างดิคาบุโตะฮึบโอ้โห วิ่งเร็วมากเนี่ยเฮ้ยโอ้โห นี่เปลี่ยนร่างมาเดอร์ทุกมาเดอร์เนี่ยแจมแล้วเฮ้ยเจ้า ว่าแต่ไหนมันเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้โหนี่ไงโอ้ยเฮ้ย เอาละ คุกะมาเอาไม่มีฟังอะไรสักอย่างเลย อากิโตะโอ้ดีเลย เรียวคิเอาอากิโตะใหญ่มา เฮ้ยเข้ามาเนี่ยเข้าไปไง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 ปุ๊บ มาดิมาโอ้ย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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจ้ะโอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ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 ้ยคาบุโตะโอ้โห พลังผมละ นี่ไหนเฮ้ยเฮ้ยหลุดยังไงวะเนี่ย เขาจะฆ่าแกเฮ้ยฆ่าเอ้ยเผื่อไปกินโอ้โห คาบุโตะเอ้ยเอ้ยเขาอัพได้ไหมเนี่ยเอ้ยโถ่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยโอ้ยโอเค ฮิบิกิ ช่วยไหมเนี่ยไม่ช่วยไม่ช่วยเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้คาบุโตะ โอ้ยเกือบตายเฮ้ยหิวข้าวเนี่ย โถ่เฮ้ยทุกเลยนี่อะไรเนี่ยอะ Final คาเมเดอร์เฮ้ยเดี๋ยวลองดิแปลงร่างอุ้ย พลังเลยเนี่ยเฮ้ยโอ้ เฮ้ยลองเฮ้ยมาดิมาดิมาดิมาเฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ยโอ้ นี่พลังอะไรกันเนี่ย พลังของ มาเลยทุกตัวยังไงล่ะเอ้ย เฮ้ย เฮ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้โห เฮ้ย นี่ของใครเนี่ยมาสเตอร์พาร์ทอะไรไม่รู้เนี่ยเฮ้ย จะชาติเถอะ เฮ้ยกลับไปเหมือนเดิม โอ้ย พลังน่ากลัวแน่เจ้า Final คอมมานเดอร์เคทัสเนี่ย เฮ้ย เอาละไปคาบุโตะดีกว่าเฮ้ยเจอกลับบ้านไวๆ เฮ้ย ลุงลิก เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยสุดแบบแย่ ลุงลิกเลอะอะไรคนกำลังกินก๋วยเตี๋ยวป้าจอยเลยเฮ้ยผมขอสักถ้วยนึงผมหิวข้าวลุงเอ้ยต้องของฉันนะเอาชาเลยลุง โอ้ยคอยชั่วลุงคนนี้ของลุงนะลุง แย่งของคนแก่กินได้ไงเนี่ยฮะ เด็กไม่ดีนะขอโทษต้องหิวข้าว เฮ้ยเป็นไงบ้างชื่อก่อแจ่มไหมแจ่มนะลุง เฮ้ยตัวอะไรลูกบ้านนะไอ้นี่เลยคอมมานเดอร์มาสเตอร์เนี่ยนี่ก็แค่จักรวาลแรกนะอ๋อจักรวาลแรก เอาจริงไงลุง ฉันจะพาแกไปนะจักรวาลแล้วอยากจะไปไหมล่ะ ถ้ามันช่วยในอย่างผมก็ไปลุงให้ลุงพาไปผมก็ไปลุงได้เดี๋ยวพาเปิดประตูมิติแป๊บโอเคลุง หวังว่าครั้งต่อไปผมจะเจอคนสู้แข็งๆนะนี่แกชอบต่อสู้กันเลยเหรอเปล่าลุงเอาลุงไปดีกว่าไปมิติคู่ขนานหนึ่งจะไปวัยรุ่นเมกา